ผมเริ่มสงสัยแล้วครับว่าลูกของแฮปปี้ออกมาเนี่ยเป็นลูกใครกันแน่ หรือว่าริชชี่จะไปแอบแซบกับแฮปปี้แล้ววันนั้นที่เราเห็นลัคกี้ล่ะ
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเอามา5 4 3 2สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับและวันนี้นะครับจะเป็นวันที่พิเศษมากๆเพราะว่าผมจะเอาลัคกี้และก็ริชชี่นะครับผมมาเจอลูกของแฮปปี้นะครับผมเดี๋ยวมาดู reaction กันนะครับว่า2ตัวนี้นะครับเขาจะมีปฏิกิริยายังไงกับลูกๆแมวนะครับผมที่สำคัญผมจะบอกว่าลูกของแฮปปี้ออกมาเนี่ยผมเริ่มสงสัยแล้วครับว่าเป็นลูกใครกันแน่ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมนะครับมาช่วยผมหาคำตอบด้วยนะครับว่าใครคือพ่อกันแน่ ระหว่างลัคกี้หรือว่าริชชี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า วันนี้นะคะ แม่แฮปปี้นะคะ ก็จะพามาดูลูกๆของหนูนะคะ ว่าหนูเลี้ยงลูกยังไง ไปกันเลย
น่ารักจัง แฮปปี้เก่งมากลูก ผมปลูกกัญชาครับนี่ฮะ กัญชาแมวครับ นี่โตแล้วนะฮะ นี่1 2มีหลายต้นเลยนะครับผม ปลูกเอง ไม่ผิดกฎหมายนะ ตั้งแต่ที่แฮปปี้นะครับก่อนจะคลอดเนี่ยผมได้จับตัวพ่อนะครับผมแยกแฮปปี้อยู่ในบ้านส่วน2ตัวนี้อยู่ในบ้านแมวนะครับผมก็สบายใจไปนะครับ
ฮัลโหล ว้าว ริชชี่อยู่ในถ้วยเลยเหรอ ลัคกี้ เนี่ย ลัคกี้มา ลัคกี้ ลัคกี้อยากเห็นหน้าลูกยัง
มาครับ ตัวแรกลัคกี้ ไป
ลัคกี้เข้ามา
เข้าไปดูเข้าไปดูยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นลูกแมว อ่ะปล่อยไปงั้น เดี๋ยวพี่ไปเอาลิชชี่มาก่อน พี่มาแล้วพี่ชี่มาแล้ว พี่ชี่มาแล้ว โอ้โหวิ่งมาปกป้องเอองงใครอะ เฮ้ยชี่ใครอยู่ในนี้ ใช้ลูกชี่เปล่า นั่งเฝ้าลูกเหรอเจ๊ นั่งเฝ้าลูกเหรอ หืม ทำไมทำหน้างั้นน่ะ ทำหน้าดีๆหน่อย เอ๊ะทำหน้าอะไรอย่างนั้นน่ะ ฮะ อันน่ะ นั่งเฝ้าลูก สรุปลูกใครเนี่ยหืม ผมมาวิเคราะห์แล้วนะฮะของลัคกี้เนี่ยก็มีความเป็นแท็บบี้เหมือนกันนะครับมาดูใกล้ๆครับผมว่าแท็บบี้ยังไงนะฮะ นี่ครับ ตรงหางเขาครับเห็นไหม หางเขาเป็นลายนะเนี่ยลาย มีหางความเป็นหางลายนะครับเนี่ย อาจจะดูยากนิดนึงนะฮะมีลายนะฮะ แล้วก็ดูเท้าเขาฮะ ดูเท้าของเขา ก็มีความสีดำอมชมพูเหมือนกันไม่ได้ดำล้วน แต่ของลิชชี่จะเป็นดำล้วนนะครับนี่ส่วนตัวนี้แท็บบี้แน่ๆดูจากหางนะฮะ เป็นลายเลยชัดเจนนะ เหมือนตัวนั้นเลย นะครับเนี่ยหางอุ้ย ไปละติดเหลือเกินชี่ ทำอะไรกันนะ อยู่ไหนอะ
ปากแฮปปี้ไง
โอ้ ว้าว นักล่าเหรอเนี่ย แฮปปี้ ชี่ <laughs> ชี่ ไม่เล่นแล้วเหรอ มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่ง พอแล้วไม่ต้องไปแกล้งมันแล้ว เล่นสนุกพอยัง ตะแดงเอาละครับเป็นยังไงฮะเลือกถูกไหมครับว่าตัวไหนจะเป็นพ่อมาช่วยกันหาคำตอบหน่อยนะครับผมแล้วก็เม้นต์กันเข้ามาด้วยนะครับเพราะตอนนี้ผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับหลังจากที่วิเคราะห์แล้วนะครับตัวสีขาวมี3ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นลายแท็บบี้คลาสสิกนะฮะซึ่งลัคกี้เป็นสีเทาหรือว่าสี blue ส่วนริชชี่คือสีแท็บบี้แต่ว่าที่เราเห็นภาพไปตอนนั้นก็คือลัคกี้ขึ้นแฮปปี้ถูกไหมฮะแฮปปี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันอยู่ที่ลูกออกมาแล้วนะฮะช่วยผมหาคำตอบด้วยนะครับพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะฮะตอนนี้ผมสงสัยมากเลยนอนไม่หลับเลยเนี่ยดูใต้ตาดำหมดแล้วเนี่ยคิดไม่ตกเลยว่าใครเป็นพ่อของลูกกันแน่นะครับผม หรือว่าริชชี่อยู่ไหนอยู่ใต้โซฟาใช่ไหม
ใช่แอบแซบ
หรือว่าริชชี่จะไปแอบแซบกับแฮปปี้แล้ววันนั้นที่เราเห็นลัคกี้ล่ะ คืออะไร เอาละครับฝากด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย